สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะมาเจอกับคุณครูอัพอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นรายวิชาวิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่ หก หน่วยการเรียนรู้ที่ สี่ การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัยนะคะนั่นก็คือเรื่องการติดตั้งซอฟต์แวร์อย่างปลอดภัยค่ะ ก่อนอื่นนะคะนักเรียนเรามาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับภัยคุกคามทางคอมพิวเตอร์กันก่อนนะคะคำแรกนะคะก็คือคำว่า phishing ค่ะ phishing ก็คือการหลอกลวงทางอินเทอร์เน็ตนะคะเพื่อขอข้อมูลที่สำคัญเช่นรหัสผ่านรหัสบัตรเครดิตนะคะ โดยการส่งข้อความผ่านทางอีเมลหรือว่า Messenger นะคะตัวอย่างของการ phishing นะคะก็คือการส่งข้อมูลไปยังปลายทางค่ะ เพื่อ ขอข้อมูลที่สำคัญหรือว่าจะต้องแบบเข้าสู่ระบบนะคะโดยหน้าตาของเว็บไซต์ที่หลอกลวงนั้นนะคะจะหน้าตาคล้ายคลึงกับเว็บไซต์ที่กล่าวถึงค่ะ ส่วนต่อมานะคะคำว่า sniffing ค่ะ sniffing ก็คือเป็นการดักจับข้อมูลนะคะที่ส่งจากคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งไปยังอีกคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งหรือว่าเครือข่ายหนึ่งไปยังอีกเครือข่ายหนึ่งค่ะเป็นวิธีที่นักโจมตีระบบนิยมใช้ค่ะ คำต่อมานะคะคำว่า hacking กับ hacker ค่ะ hacking นะคะเป็นการเจาะระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะคะไม่ว่าจะเป็นการกระทำโดยมนุษย์หรืออาศัยโปรแกรม เจาะระบบหลากหลายรูปแบบนะคะที่สามารถหาได้ง่ายในเครือข่ายโลกอินเทอร์เน็ตนะคะ อีกทั้งการใช้งานนะคะก็สามารถที่จะกระทำได้ง่ายนะคะไม่จำเป็นต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านคอมพิวเตอร์นะคะก็สามารถที่จะเจาะ ระบบได้ค่ะ ส่วนคำว่าแฮกเกอร์นะคะหรือว่าผู้บุกรุกเนี่ย ก็คือผู้ที่ไม่ได้รับอนุญาต ในการใช้งานระบบนะคะแต่พยายามลักลอบเข้ามาใช้งานนี้ด้วยวัตถุประสงค์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการโจรกรรมข้อมูลหรือความพอใจส่วนบุคคลค่ะ อ่า ในส่วนนี้นะคะในบทเรียนนี้เราก็เรียนเกี่ยวกับการติดตั้งซอฟต์แวร์อย่างปลอดภัยนะคะ อ่ะครูขอถามนักเรียนหน่อยนะคะว่านักเรียนนะคะคนใดเคยเป็นหวัดบ้างแล้วรู้ไหมคะหวัดเนี่ยเกิดจากอะไรค่ะ หวัดนะคะเกิดจากเชื้อไวรัสนะคะ ที่ทำให้เรามีอาการอ่อนเพลียแล้วก็มีไข้ด้วยนะคะแล้วก็มีอาการจามคัดจมูกใช่ไหมคะ แล้วนักเรียนรู้ไหมคะว่า คอมพิวเตอร์ที่เราใช้งานอยู่ที่เราใช้แบบค้นหาข้อมูลต่างๆเนี่ยค่ะก็สามารถติดไวรัสได้เหมือนกันนะ นักเรียนรู้จักไวรัสคอมพิวเตอร์ไหมคะ ว่ามันคืออะไรมีความเหมือนหรือแตกต่างกับ ไวรัส ที่ทำให้เราเป็นหวัดหรือเปล่าคะ เดี๋ยวคุณครูขอเฉลยก่อนนะคะว่าไวรัสคอมพิวเตอร์นะคะเป็นประเภทหนึ่งของโปรแกรมที่เป็นเครื่องมือในการก่ออาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์ค่ะ ที่ แฝงกับซอฟต์แวร์นะคะที่ติดตั้งโดยไวรัสเป็นหนึ่งในประเภทของมัลแวร์ค่ะอ่าเรามาพูดถึงมัลแวร์แล้วนะคะเดี๋ยวคุณครูจะอธิบายในสไลด์ถัดไปนะคะ ค่ะนักเรียนวันนี้นะคะก็คือ การติดตั้งซอฟต์แวร์อย่างปลอดภัยนะคะปัจจุบันนี้นะคะมีซอฟต์แวร์ให้เลือกใช้งานมากมายหลายชนิดเลยนะคะแล้วก็สามารถดาวน์โหลดได้ทางอินเทอร์เน็ต ซึ่งผู้ใช้นะคะสามารถเลือกติดตั้งบนอุปกรณ์เทคโนโลยีนะคะเพื่อใช้งานได้ตามความต้องการค่ะแต่หลายๆครั้งนะคะซอฟต์แวร์ที่เราดาวน์โหลดเนี่ย จากอินเทอร์เน็ตก็ไม่ได้ปลอดภัยเสมอไปนะคะวันนี้เรามาเรียนรู้กันนะคะว่า ทำอย่างไรแบบ ไม่ให้อันตรายกับเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ อันตรายจากการติดตั้งซอฟต์แวร์นะคะซอฟต์แวร์ที่เราดาวน์โหลดจากอินเทอร์เน็ตเนี่ยมักจะมีโปรแกรมที่ไม่ประสงค์ติดมาด้วยนะคะหรือที่เรียกหรือ ที่เรียกว่ามัลแวร์ค่ะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า malicious software หรือว่า malware นั่นเองนะคะซึ่งเป็นเครื่องสำหรับ ก่ออาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตนะคะโดยแฝงมากับซอฟต์แวร์ ที่ผู้ใช้ติดตั้งมัลแวร์ที่พบในปัจจุบันนะคะมีหลายประเภทดังนี้ประเภทแรกนะคะก็คือไวรัสคอมพิวเตอร์หรือว่าคอมพิวเตอร์ไวรัสนะคะแบบที่สองม้าโทรจันหรือว่า Trojan horse สามนะคะหนอนอินเทอร์เน็ตหรือว่า worm นะคะสี่โปรแกรมดักจับข้อมูลหรือสปายแวร์ห้าโปรแกรมโฆษณาหรือว่าเรียกว่า adware ค่ะหกโปรแกรมเรียกค่าไถ่หรือว่า ransomware ค่ะ ค่ะเรามาเรียนเรามาเรียนรู้ในส่วนของ มัลแวร์ประเภทแรกนะคะ ก็คือไวรัสคอมพิวเตอร์หรือว่าคอมพิวเตอร์ไวรัสนะคะ เป็นโปรแกรมที่แฝงมากับไฟล์ต่างๆนะคะและจะทำงานเมื่อมีการเรียกใช้ไฟล์ที่มีไวรัสนะคะโดยไวรัส คอมพิวเตอร์นะคะเป็นโปรแกรมที่คอยขัดขวางการทำงานของคอมพิวเตอร์นะคะสร้างความเสียหายต่อข้อมูลในเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ ทำลายระบบคอมพิวเตอร์หรือสร้างความรำคาญแก่ผู้ใช้งานค่ะ ประเภทที่สองนะคะ ม้าโทรจันหรือว่า Trojan horse ก็คือเป็นโปรแกรมที่แฝงอยู่ในโปรแกรม ที่ผู้ใช้งานกำลังใช้งานอยู่เพื่อลอบเก็บข้อมูลต่างๆนะคะ จากผู้ใช้และทำให้เกิดความเดือดร้อนแก่ผู้ใช้งานนะคะเช่นการถูกขโมยข้อมูลการเจาะระบบการถูกทำลายระบบค่ะ ประเภทที่สามนะคะหนอนหรือว่า worm ค่ะเป็นโปรแกรมที่สามารถคัดลอกตัวเองและเผยแพร่กระจายไปยังคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นๆที่อยู่ในเครือข่ายเดียวกันได้ค่ะซึ่งจะทำให้เกิดความเสียหายร้ายแรงต่อระบบคอมพิวเตอร์ได้ค่ะ ประเภทที่สี่นะคะ โปรแกรมดักจับข้อมูลนะคะ หรือ Spyware ค่ะ เป็นโปรแกรมที่ดักจับข้อมูลพฤติกรรมการใช้งานของผู้ใช้และส่งข้อมูลผ่านอินเทอร์เน็ตนะคะ เพื่อนำไปใช้ในการแสวงหาผลประโยชน์ต่างๆนะคะ เช่นการดักจับข้อมูล การพิมพ์เพื่อค้นหารหัสผ่าน การเก็บข้อมูล พฤติกรรมการใช้งาน เพื่อนำไปใช้ในการโฆษณาค่ะ ประเภทที่ห้านะคะ โปรแกรมโฆษณาหรือเรียกว่า Adware ค่ะ เป็นโปรแกรมที่แสดงโฆษณาหรือดาวน์โหลดโฆษณาอัตโนมัติค่ะ โดยที่ผู้ใช้ไม่ได้ต้องการนะคะ ซึ่งก่อให้เกิดความรำคาญแก่ผู้ใช้งานคอมพิวเตอร์ค่ะ ในประเภทสุดท้ายนะคะ ประเภทที่หก ก็คือโปรแกรมเรียกค่าไถ่หรือเรียกว่า Ransomware นะคะ เป็นโปรแกรมที่เข้ารหัสหรือล็อกไฟล์ต่างๆ เพื่อไม่ให้ผู้ใช้งานสามารถเข้าถึงได้นะคะ ซึ่งผู้ใช้งานนะคะจะต้องจ่ายเงินให้ผู้เรียกค่าไถ่นะคะ ถึงจะรับรหัสผ่าน เพื่อเข้าใช้งานไฟล์ต่างๆได้นะคะ หลังจากที่เราเรียนรู้เกี่ยวกับมัลแวร์ในประเภทต่างๆแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาเช็คได้ว่าการตรวจสอบและการป้องกันมัลแวร์นะคะ ว่าเราจะมีวิธีอะไรยังไงบ้างนะคะ แบบนอกจากผู้ใช้ตรวจสอบป้องกันมัลแวร์นะคะ โดยใช้ซอฟต์แวร์ป้องกันมัลแวร์แล้วเนี่ย หรือว่า anti malware แล้วนะคะ ยังสามารถติดป้องกันการติดมัลแวร์ได้โดยการปฏิบัติดังนี้ค่ะนักเรียน หนึ่งนะคะ อัปเดตระบบคอมพิวเตอร์และซอฟต์แวร์อย่างสม่ำเสมอ สอง ระมัดระวังการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ภายนอก อย่างเช่นแบบแฟลชไดรฟ์ handy drive นะคะ ซี ดี รอม นะคะ หรือแผ่น ซี ดี อะไรต่างๆนะคะ ที่เป็นอุปกรณ์ภายนอกนะคะ ที่ไม่ได้อยู่ติดกับเครื่องคอมพิวเตอร์ค่ะ ประเภทที่สามนะคะ ในข้อที่สามนะคะ ไม่ดาวน์โหลดโปรแกรมจากแหล่งที่ไม่น่าเชื่อถือค่ะ จะต้องเช็คดีๆว่าข้อมูลที่เราแบบดาวน์โหลดเป็นเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือหรือเปล่านะคะ ในส่วนที่สี่นะคะ หลีกเลี่ยงการเปิดไฟล์จากอีเมลที่ไม่รู้จักค่ะ ข้อที่ห้านะคะ ระมัดระวังการใช้ Wi-Fi สาธารณะค่ะ อ่ะ เรามาดูนะคะ แนวทางการตรวจสอบและป้องกันมัลแวร์นะคะ อย่างแรกเลยนะคะ สังเกตความเร็วของอุปกรณ์เทคโนโลยีค่ะ ว่าเหมือนคอมพิวเตอร์ที่เราใช้อยู่เนี่ย จากที่มันเร็วอยู่มากๆ จนพอเราใช้งานไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ แบบมันดูแบบช้าลง อ่า เราสังเกตไว้เลยว่ามันติดมัลแวร์หรือเปล่านะคะ สังเกตความผิดปกติในการใช้งาน มีโปรแกรมแบบที่เราไม่ได้คลิกเข้าไปแล้วมันขึ้นมาหรือเปล่านะคะ ตรวจสอบความเร็วของเครือข่ายอินเทอร์เน็ต จากที่ใช้เร็วๆอยู่ แล้วจากมันจะทำให้แบบช้าลงนะคะ หรือว่าเรียกใช้งานโปรแกรมตรวจจับมัลแวร์นะคะ อันนี้เป็นแนวทางที่ป้องกันที่ดีที่สุดนะคะ ค่ะนักเรียนก็จบในบทเรียนนี้แล้วนะคะ ดังนั้นครูขอให้นักเรียนใช้คอมพิวเตอร์อย่างระมัดระวังนะคะ นักเรียนรู้แล้วใช่ไหมว่าคะว่าเชื้อไวรัสเนี่ย ก็จะสามารถที่เกิดนอกจากที่เกิดจากในคนแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะเกิดกับคอมพิวเตอร์ได้เหมือนกันนะ แต่คอมพิวเตอร์น่ะติดเชื้อไวรัสมันไม่ได้แบบมีอาการคัดจมูกหรือว่าไอจามมีอาการอ่อนเพลียเหมือนคนนะ คอมพิวเตอร์ก็จะมีแบบอาการช้าใช่ไหมคะ มีอะไรมันก็ผิดปกตินะคะ ดังนั้นคุณครูขอให้นักเรียนทำแบบฝึก activity สี่จุดหนึ่งศูนย์ นะคะ ท้ายบทแล้วก็คำถามท้ายบทใต้คลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ